TAF สื่ออิสระซึ่งเน้นวิเคราะห์สถานการณ์ด้านการทหาร แย้งข้อมูลที่นายสุทินคลังแสงใช้ในการอภิปรายงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยความตอนหนึ่งว่าการลดจำนวนทหารยังคงดำเนินการไปตามที่เคยหาเสียงไว้ แต่ต้องดูสถานการณ์โลกด้วย เพราะตอนนี้มีสถานการณ์รัสเซียยูเครน หรือในอาเซียนก็มีเวียดนามและอินโดนีเซียที่กำลังพลเยอะ และหลายประเทศเช่นสหรัฐอเมริกาก็ผ่านกฎหมายเกณฑ์ทหารแล้ว โดย TAF ระบุว่าสหรัฐอเมริกาไม่ได้ผ่านกฎหมายเกณฑ์ทหาร คิดว่าข่าวนี้มาจากข่าวของช่อง Fox News และเพจ Thailand Vision แปลมาว่าสหรัฐบังคับเกณฑ์ทหาร และอาจมีคนไปรายงานรัฐมนตรีกลาโหม ซึ่งเป็นความเข้าใจผิดและคลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริง กฎหมายที่คองเกรสผ่านคือการลงทะเบียนชายชาวสหรัฐที่มีอายุระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบหก ปี ลงในรายชื่อบัญชีเผื่อเรียกเกณฑ์หรือ Selective Service แบบอัตโนมัติ เพื่อแก้ปัญหาความยุ่งยากของระบบเดิมที่กำหนดให้ไปลงทะเบียนเอง เพราะสหรัฐเป็นประเทศที่ต้องลงทะเบียนแทบทุกอย่าง ขนาดจะเลือกตั้งยังต้องไปลงทะเบียน แต่ระบบนี้จะดึงข้อมูลจากฐานข้อมูลเพื่อลงทะเบียนอัตโนมัติ ลดขั้นตอนและประหยัดงบประมาณ เผื่อใครลืมจะได้ไม่ต้องถูกดำเนินคดีโดยไม่จำเป็น ระบบนี้คล้ายๆกับการลงทะเบียนทหารกองเกินโดยอัตโนมัตินั่นเอง เพราะสหรัฐอเมริกามีกฎหมายที่จะสามารถเรียกเกณฑ์ได้ในกรณีที่เกิดสงคราม ซึ่งจะเกณฑ์เข้าสู่ Army of the United States ที่อาจตั้งขึ้นได้ในตอนที่ประเทศมีภาวะสงคราม แต่ก็ไม่ได้มีการเรียกในลักษณะนี้มาตั้งแต่ช่วงสงครามเวียดนามแล้ว กองทัพสหรัฐที่เราเห็นในปัจจุบันและในอนาคตยังเป็น Volunteer Force ซึ่งเกิดจากการรับสมัคร ร้อยเปอร์เซ็นต์ และกฎหมายนี้ไม่ได้ทำให้รัฐบาลหรือกองทัพสหรัฐสามารถเรียกเกณฑ์พลเรือนได้แต่อย่างใด ถ้าไม่เกิดสงครามขั้นร้ายแรงจริงๆ นอกจากนี้ยังระบุว่าการใช้ข้อมูลกฎหมายนี้ของสหรัฐเพื่อชี้เป็นนัยยะว่าหลายประเทศเปลี่ยนมาเป็นระบบเกณฑ์ทหารนั้นจึงเป็นเรื่องที่ผิดประเด็น ทั้งในสาระสำคัญของกฎหมายสหรัฐที่ผ่านและผิดฝาผิดตัว เพราะสหรัฐไม่ได้เปลี่ยนมาเป็นระบบเกณฑ์แต่อย่างใด จึงขอตำหนิคนที่นำเรื่องนี้ไปรายงานคุณสุทิน จนทำให้คุณสุทินพูดผิดในสภา